ขยายพันธุ์ต้นกระดาษดำให้ท่านผู้ชม
แม่ก็สิเอาขี้งัวมาคลุม
เดี๋ยวให้แม่คน
จ้า
การขยายพันธุ์แม่ก็คือตัดออกแล้วก็จะฝังลงดินเลยใช่ไหม
แม่จะตัดออกก่อนให้มันได้สองท่อน
จะตัดออกให้ได้สองท่อนเนาะ
ได้สอง
ว่ามันจะออกตามนี้ใช่ไหมครับ
มันจะออกตามตามันนั่นแหละ
อ๋อมันจะออกตามตานะครับท่านผู้ชม นี่คือลักษณะต้นกระดาษเนี่ยครับท่านผู้ชมอันนี้คือลักษณะ
โตเร็วๆไหลเร็วๆ
ต้นกระดาษดำนะครับอันนี้ลูกมันเนาะ
ลูกมัน
เนี่ยครับ ปลูกต้นเล็กให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับ เนี่ยครับก็เอาปุ๋ยขี้วัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการขยายพันธุ์ต้นกระดาษดำนะครับที่เป็นกระแสแล้วก็ค่อนข้างมีราคานะครับซึ่งในโซนภาคอีสานนี่คือตื่นโตมากแล้วก็ต้องการขยายพันธุ์จำหน่ายนะครับ นี่ครับเรามาเจอคุณแม่แล้วครับแม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาดูการขยายพันธุ์ ต้นกระดาษดำนะครับจะมาสอสัมภาษณ์คุณแม่นะครับ คุณแม่นี้ได้ต้นกระดาษมาจากไหนครับนี่ครับ
เอามาแต่เฮือนพี่น้อง
อ๋อเอามาจากบ้านญาติแม่นบ่ครับ
ญาติพี่น้อง
อ๋อแม่เพิ่นเอามาจากบ้านญาตินะครับเนี่ยครับ โอ้โหต้นใหญ่ต้นนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับแม่นะครับ
อายุ2 ปี
อ๋ออายุ2 ปีนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ อ๋อต้นนี้ก็คือ เนี่ยที่ไปสัมภาษณ์มานะครับต้นนี้ราคามันมีราคามากเลยนะครับแม่ อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 นะครับเห็นเขาว่ากันนะครับเขาซื้อขายเอาไปทำพันธุ์วันนี้แม่เอามาจากบ้านญาติใช่ไหมครับ
จ้า
การขยายพันธุ์แม่ก็คือตัดออกแล้วก็จะฝังลงดินเลยใช่ไหม
แม่จะตัดออกก่อนให้มันได้สองท่อน
จะตัดออกให้ได้สองท่อนเนาะ
ได้สองท่อน
อ๋อนี่ครับคุณแม่เขาจะตัดออก แล้วการปลูกนี้เริ่มต้นยังไงครับแม่
แม่ก็สิ สับดินให้มันร่วนร่วนเอาขี้งัวมาผสม
เดี๋ยวให้คุณแม่สาธิตวิธีการขยายพันธุ์ต้นกระดาษดำให้ท่านผู้ชม
แม่ก็สิเอาขี้งัวมาคลุม
เดี๋ยวให้แม่คนทำนะครับนี่ครับต้นกระดาษดำที่เพิ่นมีเพิ่นก็จะเริ่มเอาต้นกระดาษ นะครับ
จะเอาดิน
เอาขี้ดินเพิ่นเอา
ขี้วัว
ขี้วัวนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เอาขี้วัวใส่ให้เพื่อให้มันได้ปุ๋ยป่ะครับใส่เยอะไหมครับแม่
ใส่พอดีพอดีนั่นแหละ
ใส่พอดีพอดีนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลังจากนั้นก็พรวนใช่ไหมครับ
ใส่เยอะเท่าไหร่ละ
อ๋อพรวนดินนะครับ นี่ครับพรวนดิน พรวนแบบนี้นะครับ โอ้มีไส้เดือนด้วยนะครับแม่นะครับ ดินสมบูรณ์มากเลยนะครับ เป็นร่วนดินร่วนเนาะ
ดินร่วน
อ๋อเป็นดินร่วน จากนั้นเขาก็จะกลบเลยเปล่าครับแม่
กลบ
กลบเลยนะครับ โอ้มันมีตาด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับพี่น้องครับมันมีตาด้วยครับอ๋อแสดงว่ามันจะออกตามนี้ใช่ไหมครับ
มันจะออกตามตามันนั่นแหละ
อ๋อมันจะออกตามตานะครับ ท่านผู้ชม นี่คือลักษณะต้นกระดาษดำนะครับ
มันก็จะออกรากตามตามันละ
แตกหน่อออกต้น
แตกหน่อออกต้น
ตามรากนะครับแล้วมันก็จะเริ่มกลบเนาะ แม่มันก็จะกลบแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ต้องบังสแลมไหมครับแม่
ต้องให้แน่ ตอนแรกต้องให้
อ๋อต้องบังช่วงแรกเนี่ยคือต้องบังสแลมใช่ไหมครับ
ช่วงแรก ให้จ้ะ
ต้องบังสแลมนะครับพี่น้องครับ
ต้องบังสแลม
เนี่ยครับก็เขาจะกลบแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาถามคุณแม่ก่อนนะครับ ต้นเล็กที่ได้มานะครับ อ๋อนี่คือต้นพันธุ์ใช่ไหมที่ขุดใส่
นี่แหละแม่จะเอาไปลงปรุงใหม่ให้มันขยายเติบโตเร็วๆ
เอาไปขยายให้มันเติบโตเร็วๆขอดูหน่อยนะครับนี่ครับนี่ครับต้นอันนี้เอามาจากต้นลูกต้นมันใช่ไหมครับแม่
จ้ะ ต้นลูกมัน
อ๋อ อันนี้ประมาณกี่เดือนนะครับเดือนหนึ่งไหมครับเนี่ย
เดือนหนึ่ง
อ๋อเดือนหนึ่งจากต้นแม่นะครับนี่ครับ
จ้ะเดือนหนึ่ง
เนี่ยครับโอ้สวยมากเลยนะครับ
แม่ก็จะเอาไปลงหลุมปรุงใหม่ให้มัน
เนี่ยครับท่านผู้ชม
เดินแตกรากเร็วๆ
ให้คุณแม่โชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับที่รับชม
ให้มันโตเร็วๆไหลเร็วๆ
เนี่ยครับท่านผู้ชมอันนี้คือลักษณะ ต้นกระดาษดำนะครับอันนี้ลูกมันเนาะ เนี่ยครับมีราคาก็ขยายขายต้นละ250ใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
เนี่ยครับไซส์นี้เขาขายกันที่ราคา250 บาทเนี่ยครับมีราคาถ้าเกิดว่าออกต้นมานี่ก็คือได้เงินเลยเนาะ นี่ครับก็เป็นอาชีพนะครับนี่ครับ มันก็จะขุดออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้คุณแม่เอาไปปลูกให้ท่านผู้ชมดูเนาะ นี่ครับสวยมากเลย นะครับวันนี้เรามีโอกาสที่ คุณแม่กำลังขยายพันธุ์เราก็เลยมาติดต่อขอถ่ายทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมที่รับชมช่องธนวรรธน์เพื่อเกษตรอีสานนะครับมาชมวิธีการขยายพันธุ์
เอา
ต้นกระดาษดำนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือเราจะปลูกต้น เล็กเนาะ
ต้นเล็ก
ปลูกต้นเล็กให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ครับ นี่ครับก็เอาปุ๋ยขี้วัวเนาะ
ปุ๋ยขี้วัวนี่แหละ
นี่ครับท่านผู้ชมผสม
แม่จะเอาปุ๋ยขี้วัวนี่แหละผสม ให้มันร่วน
ให้มันร่วนซุยนะครับ
ให้มันแน่น
ให้มันแน่นนี่ครับ ก็จะใส่แบบนี้นะครับนี่ครับ คลุกเคล้าเข้าไปเลยเนาะครับ
เขาใส่ไป
แล้วจะใส่ปุ๋ยเคมีไหมครับแม่
ก็ใส่นิดหน่อยก็พอไม่ต้องใส่เยอะ
อ๋อ แต่ช่วงนี้ใส่ไหมครับ
ตอนนี้ไม่ใส่หรอก
อ๋อตอนนี้ไม่ใส่เนาะ
ให้เขา แข็งแรงก่อนเราถึงค่อยมาหยอด
ให้เขาแข็งแรงก่อนเราค่อยให้บางๆใช่ไหมครับ
ถึงให้ บางๆ
นี่ครับอันนี้เป็นปุ๋ยมูลวัวนะครับ แล้วก็นำต้นพันธุ์ นี่ครับแม่เพิ่นก็จะเอานำต้นพันธุ์มาลง นี่ครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับต้นแข็งแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวมันก็จะแตกแทงหน่อเนาะ เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ต้นกระดาษดำ โตเร็วใช่ไหมครับแม่
จ้า
มันโตเร็วกว่าในกระถางไหมครับ
จ้ามันโตเร็ว
ท่านผู้ชมครับเคล็ดลับก็คือการปลูกโดยใช้ ปลูกในลงดินเลยต้นกระดาษดำเนี่ยเขาจะโตเร็วกว่าการปลูกในกระถางใช่ไหมครับ
จ้า
มันจะให้ลูกได้เยอะกว่าใช่ไหมครับ
ลูกได้เยอะหลายออกเร็ว
ลูกจะออกเร็วนะครับครับ
จะออกเร็วขยายเร็วขยายพันธุ์เร็ว
เนี่ยครับก็วันนี้มันเป็นกระแสเขาก็เลยมีการปลูกจำหน่าย นะครับเราไปเดินที่ตลาดนัดวัฒวีไปสอบถามที่ชาวบ้านนะครับก็มีเกือบทุกหลังนะครับที่ผู้ที่เขาปลูกขายนะครับ ปลูกต้นกระดาษดำเนี่ยครับขาย ก็มีเกือบทุกหลังเลยนะครับอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับแม่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ท่านผู้ชมมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับก็ใส่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใส่เหมือนเดิม
ใส่เหมือนเดิมนะครับ
ขี้วัวเหมือนเดิม
ขุดดินให้มันร่วนซุยใช่ไหมครับ
ขุดดินก่อนให้มันร่วนซุยแล้วเอาขี้วัวปรุงไป
อ๋อท่านผู้ชมครับแม่เพิ่นบอกว่า ขุดดินให้มันร่วนซุย แล้วก็ผสมขี้วัว
ขี้วัว
นี่ครับปลูกง่ายมากเนาะแม่เนาะ
ง่าย
ใส่นิดเดียวนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีราคาเนาะ
แม่จะเอาหัว ของมันวางลง
เอาหัวของมันวางลงนะครับแล้วเขาก็จะออกลูกนะครับ เนี่ยครับ เพิ่นไปขอแม่เพิ่นไปขอมาจากญาติๆเพราะว่า เห็นมันเป็นกระแสแล้วก็มีราคาคนถามเยอะนะครับก็เลยเอามาเพาะพันธุ์จำหน่ายใช่ไหมครับแม่ นี่ครับ ก็จะทำแบบนี้นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะเอา นี่ครับ ปลูกง่ายมากเนาะ
ง่ายไม่ยาก เดี๋ยวมันก็ออกหน่อเต็มเลย เดี๋ยวมันก็ออกหน่อแทงหน่อออกมา
เดี๋ยวมันก็ออกหน่อนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แค่นี้นะครับ
กบไว้อย่างนี้เดี๋ยวมันก็ออกหน่อเต็ม ของมันไม่ยากเลย
เสร็จแล้วนะครับนี่ครับหนึ่งก็
เสร็จแล้ว
ปลูกระหว่างระยะห่างระหว่างต้นเนี่ยแม่ใช้ความระยะห่างประมาณกี่เมตรครับแม่
แม่จะเอาเม็ดหนึ่ง
อ๋อใช้ระยะห่าง1 เมตรต่อ1ต้น
ถึงต้น
เพราะว่าต้นมันโตแล้วมันจะขยายกิ่งก้านใช่ไหมครับ มันจะแตกกิ่งก้านโชว์นะครับนี่ครับท่านผู้ชม แม่มันก็จะขุดปลูกแบบนี้นะครับ ดินที่ปลูกตอนนี้เป็นดินร่องใช่ไหมครับแม่
จะร่อง
เป็นดินร่องนะครับแล้วก็มันจะมีน้ำนะครับเก็บกักน้ำได้ดีแม่เพิ่นก็เลยเลือกตรงเนี้ย ทำการปลูกเพื่อเป็นแม่พันธุ์ แล้วก็เอาลูกๆมันนะครับจำหน่าย นะครับก็คนมาถามบ้านญาติแม่เนี่ยเยอะมากเลยนะครับเพิ่นก็เลย
แม่ก็จะเอา
ขอเอามาปลูก
วัวปรุง
ขี้วัวปรุงนะครับ นี่ครับ
ให้มัน ดินให้มันแน่น
มันเป็นการทำให้ดิน
แล้วให้ดินแน่น
แน่นแล้วก็มีสารอาหารเนาะ
แล้วก็รากมันจะออกเร็ว
อ๋อรากจะออกเร็ว
รากมันจะออกเร็ว ขยายออกเร็ว
รากขยายออกเร็วนะครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะลงดินแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ก็ไม่ยากหรอกปลูก
ก็คือเคล็ดลับการปลูกก็คืออย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเคมีก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยเคมีก่อน
ก็คืออย่าเพิ่งใส่เพราะมันจะทำให้ต้นกระดาษ เสียชีวิตเนาะไม่สมบูรณ์นะครับคือการเคล็ดลับในการปลูกต้นกระดาษดำนะครับ หลังจากนั้นแม่เพิ่นก็จะรดน้ำนะครับนี่ครับท่านผู้ชม เนี่ย ตัวนี้มันเป็นดินร่องเนาะ ดินร่องนะครับท่านผู้ชมมันเป็นที่ราบรุ่มแม่เขาก็จะปลูก ต้นบอนดำนะครับ หรืออะโลคาเซียนะครับนี่ครับ โหนะครับ ก็เป็นการปลูกไว้ในการขยายพันธุ์นะครับเพื่อเพิ่มจำนวนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จะปลูกแบบนี้นะครับ นี่ครับรดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย สำหรับวันนี้เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของการปลูกบอนต้นกระดาษดำนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณคุณแม่ครับแม่ครับขอบคุณครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ครับขอบคุณครับที่มอบความรู้ให้กับช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ